สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวเมาส์แมวทุกท่าน กลับมาสู่ช่วงเวลาดีๆ ที่เราจะคุยเรื่องแมวให้สุขใจกันอีกครั้งครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่น่าตื่นเต้น และเชื่อว่าหลายคนรอคอยกันอยู่ เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบางคนเลี้ยงแมวแล้ว ชีวิตดีขึ้นผิดหูผิดตา การงานรุ่งเรือง การเงินไหลมาเทมา เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความเชื่อของคนไทยนะครับ แต่เป็นสิ่งที่คนทั่วโลกยอมรับกันมานับพันปี ลองข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่ประเทศญี่ปุ่นสิครับ เราจะเห็นรูปปั้นแมวกวัก หรือมาเนกิเนโกะตั้งอยู่หน้าร้านค้าแทบทุกร้าน เพราะเขาเชื่อว่าแมวมีพลังพิเศษในการกวักเรียกทรัพย์ และเรียกลูกค้าให้เข้าร้าน หรือถ้าย้อนไปไกลกว่านั้น ในอารยธรรมอียิปต์โบราณ แมวไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงนะครับ แต่พวกเขาคือเทพเจ้า เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องมนุษย์จากสิ่งชั่วร้ายและความมืดมิด ใครที่บูชาแมว ชีวิตจะมีแต่ความปลอดภัยและเจริญรุ่งเรือง เห็นไหมครับว่า พลังงานลึกลับของแมวเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด เมื่อพลังงานศักดิ์สิทธิ์นี้มาเจอกับดวงชะตาของเรา ถ้ามันคลิกหรือที่เรียกว่าถูกโฉลก จากแค่สัตว์เลี้ยงแก้เหงา เขาจะกลายเป็นแมวกวักส่วนตัวที่เรียกโชคลาภก้อนโตมาให้คุณทันทีครับ วันนี้ชาวเมาส์แมวเราจะมาเปิดตำราแมวมงคลประจำวันเกิดทั้ง เจ็ด วัน มาเช็คกันดูสิครับว่า ดวงของคุณเหมาะกับเจ้าเหมียวสีไหน และสำหรับใครที่เลี้ยงอยู่แล้ว แต่สีไม่ตรงตำราอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ท้ายคลิปผมมีวิธีแก้เคล็ดง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนแมวที่บ้านให้กลายเป็นแมวนำโชคได้เหมือนกัน ถ้าพร้อมแล้วลองหลับตานึกถึงหน้าเจ้าเหมียวที่บ้าน แล้วมาเช็คไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มกันที่พี่ใหญ่คนเกิดวันอาทิตย์ครับ คนวันอาทิตย์พื้นดวงเป็นคนธาตุไฟ ใจร้อน รักศักดิ์ศรี มีความเป็นผู้นำสูงมาก คุณเป็นคนตรงไปตรงมา คิดอะไรพูดอย่างนั้น และมักจะเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างเสมอครับ แต่ข้อเสียคือบางครั้งคุณแบกความเครียดไว้เยอะเกินไป และใจร้อนดั่งไฟ แมวที่ถูกโฉลกกับคนวันอาทิตย์ คือแมวลายสลิด ลายเสือ หรือแมวสีขาวแต้มสีครับ ทำไมต้องลายเสือ เพราะเสือคือราชาแห่งป่า มันช่วยเสริมบารมี ความน่าเกรงขาม ให้สมกับความเป็นผู้นำของคุณ แต่ในขณะเดียวกัน ความขี้อ้อนของแมวลายสลิดจะเปรียบเสมือนน้ำเย็นที่คอยดับไฟในใจคุณ ช่วยให้คุณใจเย็นลง และมองโลกในมุมที่ผ่อนคลายมากขึ้นครับ ต่อมาครับ คนเกิดวันจันทร์ อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ในคลิปสั้นนะครับ คนวันจันทร์เป็นคนธาตุดินที่อ่อนโยน พื้นดวงเป็นคนมีเสน่ห์ ปากหวาน ช่างเจรจา ใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็เอ็นดู เรียกว่ามีเมตตามหานิยมติดตัวมาแต่เกิด คุณเป็นคนละเอียดอ่อน เจ้าระเบียบ และแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆ แมวที่ช่วยเสริมดวงคนวันจันทร์ได้ดีที่สุด คือแมวสีขาวล้วน หรือขาวมณีครับ สีขาวคือสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และดวงจันทร์ จะช่วยเสริมพลังด้านเมตตามหานิยมของคุณ ให้พุ่งถึงขีดสุด ดึงดูดผู้ใหญ่ให้เมตตา ดึงดูดลูกค้าให้เอ็นดู ใครที่ทำงานด้านบริการ หรือต้องเจรจากับผู้คน เลี้ยงแมวสีขาวไว้ รับรองว่าปิดการขายง่ายขึ้นแน่นอนครับ
มาถึงนักสู้ของเราคนเกิดวันอังคารครับ คนวันอังคารเป็นคนตัดสินใจเร็ว มุมานะ อดทน และไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ คุณคือยอดนักสู้ที่สู้งานสู้ชีวิต แต่บางครั้งก็อาจจะวู่วามไปบ้าง และใช้เงินเก่งพอสมควร แมวคู่บุญของคนวันอังคารคือ แมวสีส้มครับ สีส้มคือสีแห่งพลังงานและความกระตือรือร้น แมวส้มหรือที่เรารู้จักกันว่า แมวส้มตัวตึง นิสัยที่ซุกซนและพลังงานล้นเหลือของเขา จะช่วยกระตุ้นให้คุณมีแรงฮึดสู้กับงานในทุกๆเช้า และที่สำคัญ สีส้มในทางฮวงจุ้ยยังหมายถึงทองคำด้วยครับ เลี้ยงแมวส้มจะช่วยดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดเงินทองให้ไหลมาเทมา สู้งานแล้วต้องรวยครับ ต่อไปคนเกิดวันพุธครับ คนวันพุธเป็นคนหัวไว ฉลาด มีไหวพริบ และปรับตัวเก่งที่สุดในบรรดาทุกวัน คุณเข้ากับคนง่าย เจรจาค้าขายเก่ง และมักจะมีไอเดียใหม่ๆเสมอ แมวที่เหมาะกับคนวันพุธคือ แมวสามสีหรือแมวลายเปรอะครับ การรวมตัวของหลายสีในตัวเดียว สื่อถึงความหลากหลายและการปรับตัว ซึ่งตรงกับจริตของคนวันพุธเป๊ะๆ แมวสามสีโบราณถือว่าเป็นแมวกวักนำโชคที่หายากครับ จะช่วยเสริมเรื่องโชคลาภแบบฟลุกๆ และเสริมเสน่ห์ในการเจรจาทำให้คำพูดของคุณมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือมากขึ้นครับ
ขยับมาที่ครูบาอาจารย์ คนเกิดวันพฤหัสบดีครับ คุณเป็นคนจิตใจดี รักความยุติธรรม มีหลักการ และชอบสอนชอบแนะนำคนอื่น คนวันพฤหัสมักจะเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนฝูงเสมอ และเป็นคนที่มีความอดทนสูง แมวที่ถูกโฉลกกับคุณ คือแมวสุภลักษณ์ สีทองแดง หรือแมวสีน้ำตาลสลิดครับ สีโทนน้ำตาลและทองแดง เป็นสีธาตุดินที่มั่นคง ช่วยเสริมเรื่องบารมีและความน่าเชื่อถือ การเลี้ยงแมวสีนี้จะช่วยให้บริวารเกรงใจ ลูกน้องเชื่อฟัง และยังช่วยดึงดูดมิตรสหายที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณด้วย มาต่อกันที่ศิลปินตัวพ่อตัวแม่ คนเกิดวันศุกร์ครับ คนวันศุกร์เป็นคนรักสวยรักงาม มีรสนิยมดี ชอบงานศิลปะ และขี้น้อยใจเป็นที่หนึ่ง คุณเป็นคนที่มีความสุขกับการได้อยู่ท่ามกลางสิ่งสวยๆ งามๆ แมวคู่ใจของคนวันศุกร์ต้องเป็นแมวที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น อย่างแมววิเชียรมาศครับ ด้วยสีขนที่ตัดกันสวยงาม และดวงตาสีฟ้าที่เป็นประกาย จะช่วยเสริมความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการของคุณให้บรรเจิด นอกจากนี้แมววิเชียรมาศยังขึ้นชื่อเรื่องความขี้อ้อน จะช่วยเยียวยาหัวใจขี้น้อยใจของคุณ ให้กลับมาฟูฟ่องได้ในทุกๆวัน
และสุดท้ายคนเกิดวันเสาร์ครับ คุณเป็นคนโลกส่วนตัวสูง คิดมาก ขี้กังวล และมีความรับผิดชอบสูงมาก ภายนอกอาจจะดูนิ่งๆ ดุๆ แต่จริงๆ แล้วข้างในใจดีมากครับ แมวที่เหมาะกับคนวันเสาร์คือแมวสีสวาดหรือแมวสีดำครับ หลายคนกลัวแมวดำ แต่จริงๆ แล้ว แมวดำและแมวสีสวาดคือแมวมงคลชั้นสูงครับ สีดำและสีเทาจะช่วยดูดซับพลังงานลบ และความเครียดของคุณออกไป ช่วยเสริมอำนาจทำให้ศัตรูเกรงกลัว และป้องกันสิ่งชั่วร้าย ใครที่รู้สึกว่าดวงตกบ่อยๆ เลี้ยงแมวสีนินจักรจะช่วยปัดเป่าอุปสรรคได้ดีเยี่ยมเลยครับ ฟังมาถึงตรงนี้ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเริ่มก้มมองแมวที่ตักแล้วเหงื่อตก อ้าว เกิดวันจันทร์แต่ดันเลี้ยงแมวส้มไปแล้วทำยังไงดี เกิดวันอังคารแต่เผลอใจไปรักแมวดำจะเป็นไรไหม ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องกังวลเลย ความรักอยู่เหนือตำราทั้งปวงครับ แต่ถ้าใครอยากสบายใจ ผมมีวิธีแก้เคล็ดง่าย ๆ มาฝากครับ วิธีแรกใช้ปลอกคอช่วยครับ ถ้าคุณเกิดวันจันทร์ถูกโฉลกกับสีขาว แต่เลี้ยงแมวดำให้หาปลอกคอสีขาว หรือกระดิ่งสีเงินมาใส่ให้เขาครับ เป็นการเสริมธาตุสีขาวเข้าไป แก้เคล็ดได้ทันที วิธีที่สอง การตั้งชื่อครับ ให้ตั้งชื่อแมวที่มีความหมายมงคล หรือชื่อที่เกี่ยวกับเงินทอง เช่น ถุงทอง นำโชค อั่งเปา หรือมีตัง ชื่อมงคลเหล่านี้จะช่วยเรียกสิ่งดีๆเข้ามาแทนเรื่องสีขนครับ และวิธีสุดท้ายสำคัญที่สุด คือการดูแลเขาให้ดีครับ โบราณว่าไว้ แมวคือสัตว์ที่มีญาณวิเศษ ถ้าเราเลี้ยงเขาให้อิ่มมีพีมัน ดูแลให้เขามีความสุข เขาจะตอบแทนเราด้วยการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และกวักเรียกโชคลาภมาให้เราเองครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นสีอะไร ถ้าเขารักคุณ เขาคือแมวนำโชคที่ดีที่สุดของคุณแล้วครับ วันนี้คุณเลี้ยงแมวสีอะไร และตรงกับวันเกิดไหม ลองคอมเมนต์มาบอกชาวเมาส์แมวกันหน่อยนะครับ เผื่อเราจะได้แลกเปลี่ยนเคล็ดลับความปังกัน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ขอให้เจ้าเหมียวที่บ้านนำพาความสุขและความร่ำรวยมาให้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ